และนี่คือ สี่ วิธีการหาเงินถ้าคุณมีความรู้เรื่องการทำการตลาดออนไลน์ครับ วันนี้เนี่ยครับหลายๆคนมีความรู้เรื่องการทำการตลาดออนไลน์หรือว่าหลายๆคนเริ่มจะศึกษาวิธีการทำการตลาดออนไลน์ นี่คือ สี่ ช่องทางที่คุณสามารถหาเงินได้ ถ้าคุณมีความรู้เรื่องการทำการตลาดออนไลน์หนึ่งครับก็คือการเอาสินค้ามาขายครับสมมุติว่าคุณมีความรู้เรื่องการทำการตลาดออนไลน์คุณยิง ad เป็นคุณทำทุกอย่างเป็นแล้วคุณมีทุน คุณก็สามารถที่จะเอาสินค้ามาขายได้ครับ สินค้ามาขายแล้วก็มาทดลองยิง ad นะครับแล้วก็ปรับแต่งนู่นปรับแต่งนี่เอาความรู้การตลาดออนไลน์มาเพื่อขายสินค้าครับสองครับสอนครับถ้าคุณมีความรู้เรื่องการทำการตลาดออนไลน์หลายคนมีความรู้เรื่องการยิง ad มีประสบการณ์เรื่องการยิง ad ก็มาสอนคนยิง ad ยิงโฆษณาครับหรือว่ามีความรู้เรื่องการทำการตลาดออนไลน์ลักษณะแบบอื่นเรื่องการเขียน copywriting นะครับเรื่องการทำภาพเรื่องการทำคอนเทนต์เรื่องการตัดต่อวิดีโอก็มาสอนครับแบบที่สองคือการสอนครับแบบที่สามครับคือการทำสิ่งที่เรียกว่า consult คือเป็นที่ปรึกษา คือสอนนี่คือเราสอนไปปุ๊บแล้วปล่อยเขาทำเอง แต่การ consult คือไปทำไปทำพร้อมกับเขา จับมือเขาทำครับ ถ้าวันนี้คุณมีลูกค้าเข้ามาต้องการให้คุณ consult คุณก็ไปจับมือเขาทำจับมือเขายิง ad จับมือเขาทำการตลาดออนไลน์แบบอื่นจับมือเขาตัดต่อวิดีโอ จับไปสักพักหนึ่งจนกระทั่งเขาสามารถวิ่งหรือไปเองได้เราก็ปล่อยมือครับ นี่คือแบบที่ สาม และแบบที่ สี่ ครับ คือทำให้เลยครับ แบบนี้เขาเรียกเอเจนซี่ครับ เป็น digital marketing agency คือทำให้เขาเลย คุณโยนเงินมาตู้มหนึ่งปั๊บ คุณก็บอกเลยว่าคุณต้องการอะไร คุณต้องการให้คนมาใช้บริการคุณเยอะขึ้น คุณต้องการให้คนมาโหลดแอปคุณเยอะขึ้น คุณต้องการให้คนติดต่อมาเยอะขึ้น คุณต้องการมี reach หรือว่ามีคนทักเข้ามาเยอะขึ้น มีฐานข้อมูลเยอะมากขึ้น คุณบอกเข้าไปเลย แล้วคุณก็สามารถจะเสนอว่าคุณสามารถทำสิ่งนี้ได้เนี่ยในราคาเท่าไหร่ในระยะเวลาเท่าไหร่ครับ แบบนี้ค่าจ้างจะสูงแต่ว่าคุณก็รับได้เพียงแค่ลูกค้าไม่กี่เจ้า มีลูกศิษย์ผมหลายคนก็เป็น Digital Marketing Agency เลยนะครับ รับจ้างยิง ad เลยครับ คุณต้องการ reach เท่าไหร่เนี่ยผมต่อเดือนเนี่ยค่ายิง ad เท่านี้นะฮะค่าบริการเท่านี้ top up ขึ้นไปนะครับ สมมุติว่าค่ายิง ad สามแสนบาทนะฮะมี top up ขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะก็ top up ขึ้นไป แล้วก็รับผิดชอบว่าจะต้องมีคนทักเข้ามาเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณมีความรู้เรื่องการทำการตลาดออนไลน์นี่คือ สี่ ช่องทางที่คุณสามารถหาเงินได้ครับ ซึ่งความรู้การตลาดออนไลน์ก็มีเยอะมากนะครับ คุณสามารถเข้าไปดูใน YouTube คุณสามารถเข้าไปดูใน Facebook ตอนนี้มีหลายคนที่ออกมาสอนเรื่องนี้ครับ ลองไปติดตามดูครับ